ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Progress Gamer
สวัสดีค่ะ มาพบกับเกสอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox เหมือนเดิมค่ะ มาอยู่กันในด่าน Super Mario เป็น Obby นะคะ โอเค มาเริ่มกันเลย พอเข้ามาในเกมแล้วเนี่ย เราจะโผล่มาตรงคล้ายๆกับปล่องของมาริโอนะคะ ไปกันต่อเลยค่ะเข้ามาปุ๊บเจอกับลุยจิเพื่อนของมาริโอค่ะ สวัสดีลุยจิ สวัสดี สวัสดี ไปเลยไปเลย โอเคค่ะ แล้วก็มาเจอกับมาริโอนะคะ โอเค เข้าไปด้านนี้เลย เย้ ตรงเข้าไปแล้วนะคะ เอ๊ะอันนี้เขาบอกว่าให้เข้าไปที่รูนี้นะคะ โอเค อันนี้น่าจะห้ามโดนตัวเห็ดตัวนี้นะคะ โอเค ค่อยๆไปกันเลยค่ะฮึบอึบอึบเรียบร้อย แล้วก็กระโดดไปทางนี้เนาะ เอ๊ะ แล้วเราสามารถหม่งอีนี่ได้ไหมอ่ะฮึบ <laughs> ลองดู หม่งไม่ได้นะคะ ไม่เป็นไร เราไปทางนี้ดีกว่า แล้วหลุมนี้คืออะไรคะเนี่ย เอ๊ะไม่รู้เหมือนกันนะคะ ไปต่อกันเลย อุ้ย มีคนล่วงด้วย ไปเลยไปเลย อุ้ย แล้วก็ร่วง อ๋อ ก็คือถ้าตกแล้วมันจะโผล่ตรงจุด save ตรงนี้นะคะ คือปล่องเขียวๆนั่นเอง เข้าใจแล้ว โอเคค่ะ งั้นเราไปต่อกันเลยฮึบโอ้โห มันกระโดดยากมากเลย เข้าใจละ น่าจะไปด้านข้างมากกว่า ตรงนี้น่าจะกระโดดใกล้กว่านะคะ โอเค ไปต่อเลย เข้ารูไปเลย วู้ฮู้ โอ้โห อันนี้ใช่โยชิหรือเปล่า ไม่ใช่เนาะ อันนี้มันตัวเต่า โอเค ไปต่อกันเลยค่ะ อันนี้คืออะไรเนี่ย อึ๊บ ทางนู้นแล้ว ทางนู้นแล้ว กระโดดไปเรื่อยๆเลยนะคะ อุ้ย เก๊ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันมีกี่ด่านนะคะ จากที่ดูด้านข้างเนี่ย น่าจะประมาณ 10 ถึง 15 อะไรอย่างเงี้ย ไปต่อกันเลยค่ะ อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้ คือตรงนี้ไกลมาก เมื่อกี้ล่วง โอเค ไปได้แล้ว โอเคค่ะ ไปทางนี้เลยนะคะ เฮ้ เราจะต้องลงไปทางนี้หรือเปล่าคะเนี่ย ไม่ใช่เนาะ โอเค ไปทางนู้นกัน ฮึบ อึบ ใช่ไหม อ๋อ ลงไปทางนู้น โอเค ไปเลย ฮึบ ไปเลยค่ะ ฮึบ อึบ มีก้อนเมฆอยู่ตรงนี้ด้วย สวัสดีก้อนเมฆ อึบ อึบ เอื้อ โอเค นี่ต้องขึ้นไปด้านบนนะคะ ฮึบ เจออีกแล้ว มันหม่งแล้วมันไม่ได้อะไรใช่ไหมหม่งเฉยๆ สวยๆ ไปงั้นแหละ โอเค โอ้โห สวัสดีฉันชื่อสับปะรด อย่ามาโดนฉันนะ อย่ามาโดนฉัน ฉันชื่อสับปะรด <laughs> ห้ามโดนสับปะรดนั่นเอง โอเค ไปเลย นี่จุด save ใช่ไหมคะ โอเค save ไว้นะคะ อันนี้น่าจะห้ามร่วงพื้นนะคะ เป็นด่านทะเลทราย อึบ เฮือ อึบ โอเค โอ้โห มีพีระมิดด้วยนะคะเนี่ย ว้าว สวยจังเลยด่านนี้ เดี๋ยวขอดูด้านข้างแป๊บนึงนะคะ ตอนนี้เกตอยู่ นี่ไง desert จริงๆด้วยทะเลทรายนะคะ โอ้โห ไอ้นี่มันตัวโกงนี่หว่า เขาบอกว่าให้หากุญแจให้เจอนะคะ เอ๊ะ แล้วกุญแจจะอยู่ไหนคะเนี่ย เราไปตามหากุญแจกันดีกว่า เย้ กุญแจ กุญแจ อีเจอกุญแล้ว เจอกุญแจแล้ว โอเค กุญแจสีทองด้วย ไปเลยค่ะ เมื่อกี้เราเลี้ยวซ้ายมาใช่ไหม เดี๋ยวคราวนี้เราจะเลี้ยวขวาไปเนาะ ฉันจะเลี้ยวขวาไปแล้วนะ <laughs> บ๊ายบาย โอเค น่าจะออกทางนี้นะคะ ตรงไปก่อน โอ้โห ตันแป๊บ นี่ รูนี้ รูนี้ไปเลย ตึงตึงนี่ เอากุญแจนะคะ แล้วก็คลิก นี่ไปแล้ว โอเค ไปต่อเลยค่ะ โอเค อันนี้คืออะไรอะคะ ว่ายน้ำอย่างเงี้ยเหรอ ได้ได้ได้ กระโดด กระโดด เรียบร้อย โอ้โห เราอยู่ในน้ำแล้ว เย้ มาริโอด่านน้ำนะคะ จริงๆปลาพวกนี้ในเกมมาริโอมันจะขยับได้ด้วยนะ แต่นี้ขยับไม่ได้ หรือว่าเราต้องเหยียบปลาไปนะ ลองไปเหยียบปลาดูแล้วกัน อึบ อึบ ฮึบ เหยียบได้จริงๆด้วย แล้วก็ เรียบร้อย โอ้ โอ้โห โอเค เราต้องซูมมาใกล้ๆนิดนึง อึบ ผ่านตรงนี้แล้ว แล้วก็กระโดดลงไปใหม่นะคะ มันมีตรงคล้ายๆกับเขาเรียกว่าอะไรนะ สาหร่ายทะเลนะ ให้ขึ้นไปทางนู้น โอเค โอเค ปีนขึ้นไปเลย ปีนขึ้นไปเลย ฮึบ พี่ลิงไม่ชอบอยู่ในน้ำเลย ขึ้นไปเร็วๆ โอเค ลิงว่ายน้ำไม่เป็นใช่ไหม <laughs> โอเค ขึ้นมาแล้วนะคะ ตอนนี้ ฮึบ โอ้โห นี่ไงเจอแล้ว สวัสดีโยชิ โยชิ สวัสดี สวัสดี นี่เป็นเทศกาลของโยชิเองนะ เพื่อนๆโยชิอยู่ที่นี่เต็มไปหมดเลย รีบไปจากที่นี่เร็ว โอเค โอเค โยชิ บ๊ายบาย โอ้โห ติดไฟด้วย <laughs> โอเค ไปต่อกันเลยนะคะ โอ้โห เขาเรียกว่าซุ้มไฟใช่ไหม โยชิเต็มไปหมดเลย เย่เย่ สวยมากเลยนะคะเนี่ย <laughs> มาริโอน่ารักมาก ไปกันต่อเลยค่ะ โอ้โห ท่อนซุง ท่อนซุงหรือไส้กรอก <laughs> โอ้ย ไส้กรอก เกี๊ยบไส้กรอกหรือท่อนซุง อันนี้คืออะไรคะ จุด save ใช่ไหม บ๊ายบายนะโยชิ บ๊ายบาย บ๊ายบาย โอเค ไปต่อเลยค่ะ โอ้โห ลาวา ด่านลาวา จริงๆนะมาริโอเนี่ย นั่นไงกำลังจะพูดเลย อีแท่นตรงเนี้ยมันจะหมุนได้อะไรอย่างงี้ ไปเลย มีเพื่อนเดินแซงด้วย โอเค ไปต่อเลยค่ะ อันนี้กระโดดข้ามห้ามเหยียบหรือเปล่า โอเค ไม่เหยียบ อึบ โอ้โห เพื่อนตายแพ้ โอ้โห น่ากลัวมาก แล้วก็ โอ้โห ไอ้อ้วน <laughs> สวัสดีนะไอ้อ้วน อย่ามายุ่งกับฉัน ฉันมันอ้วน โอเค ไม่ยุ่งก็ได้ อึ๊บอันนี้ก็ห้ามโดนเหมือนกัน โอเค อย่างเกรงเลย ฮึบ เรียบร้อย ยังไม่ถึง ถึงแล้ว ทางนู้นก็มีนะคะ แต่ว่าเกมไม่รู้ต้องไปทางไหนเนี่ยน่าจะทางนี้เพราะว่าเจอบันไดขึ้นแล้ว โอเคไปเลย ฮึบ โอ้โห แขน แขน แขนใครตายไปแล้ว <laughs> ฮึบ โอ้แขนนะคะ น่าจะล่วงมาจากข้างบนหรือเปล่า ชัวร์เลย โอเค ไปต่อกันเลย ตัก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 พี่ลิงร้อนมากเลย ตอนนี้พี่ลิงร้อน รีบไปจากตรงนี้เถอะ อ๋อ นี่ไงคะ มีคนล่วงมาจากตรงนี้นั่นเอง เข้าใจแล้วนะคะ ไปเลย เขาไปไหน เขาไปไหน พี่ลิงร้อนเร็ว เขาไปหน่อย โอเค ฮึบ อึบ เขาไปไหนครับ โอเคค่ะ พ้นแล้ว อุ้ย คือเขาไปไหนนะ โอเค โอ้ย อันนี้น่ากลัวมาก ให้เขาไปก่อนละกัน ไปเลย ไปเลย เรารอได้ โอเคค่ะ แล้วก็ตาเราแล้วนะคะ ฮึบ เดี๋ยวให้มันมาแป๊บหนึ่ง แล้วก็กระโดด เรียบ อุ้ย โดนได้ไงอ่ะ เฮ้อ ตายไปแล้ว เอ๊ะ มาเกิดตรง โอเค ตรงนี้ไม่ไกลมากนะคะ แค่นี้เอง เคไปเลย ฮึบ อึบ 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 อ๋อ เมื่อกี้มันมาโดนเราใช่ไหมอ่ะ โอเค โอเค ได้ จะพยายามกระโดดไม่ให้โดนนะคะ เย่ ไปก่อนเลย เราเดินตามนายไปนะ ชื่อ มาซิน มาซิน โอ้โห เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ฮึบ ไม่โดน อุ้ย ฮึบ อุ้ย โดนได้ไงวะ กระโดดเร็วนะ เอาไหมนะคะเนี่ย กากมากเลยนะเนี่ยเราเนี่ย ไปต่อกันเลยค่ะ โอ้โห หัวทองก็มานะคะ เอ๊ะ โอ้โห เดี๋ยว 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 ทำไมตายกันเร็วขนาดนี้ โอ้ย ติด ติด โอเคค่ะ ไปต่อกันเลย ฮึบ อีตรงนั้นเนี่ยไปยากมากเลยนะคะ แต่ว่าในเกมมาริโอจริงๆแล้ว อีตรงนี้มันไปไม่ค่อยยากนะ คิดว่านะมันไปไม่ยากมาก เดี๋ยวเราก็จะไปเจอบอสกันแล้วใช่ไหม เดี๋ยวให้เขาไปก่อน โอเค เรากำลังไป ฮึบ ฮึบ โอเค เดี๋ยวเลาะตรงนี้แป๊บนึง มันน่าจะไม่โดนนะ ไม่โดน โอเค ตรงนี้อีก ฮึบ เรียบร้อย เดี๋ยวหลบตรงนี้แป๊บนึงนะคะ อืด อันนี้อีกอันนึง เฮ้ย โอ้ย อืบ โอ้โห ไอ้นี่มันกระแทกเรานี่เอง ไอ้บ้ามาทิน ไอ้บ้า มันไม่น่ามาชนเราเลยอ่ะ เมื่อกี้เราจะผ่านอยู่แล้วอ่ะ โอ้ย เกลียดมันน่ะ นั่น สมน้ำหน้ามัน ตายไปซะ <laughs> <laughs> โอเคไปต่อกันเลยนะคะ ตอนนี้เจออีตรงนี้แล้ว มาแล้วมาแล้ว ฮึบเรียบร้อย แล้วก็ไปหลบตรงนู้นเหมือนเดิม แล้วก็ต่อกันเลย ฮึบหลบตรงนี้ เดี๋ยวให้มันไปก่อนก็ได้ มันมายัง มันกำลังมา มันไม่ทันเราหรอก เราจะผ่านก่อน มัน อึบ นี่ เรียบร้อยผ่านเร็ว ขึ้นไปข้างบนเลยนะคะ เย่รอดพ้นจากตรงนี้แล้ว yes โอเค ขึ้นไปด้านบนเลยนะคะ โอเค พอขึ้นมาด้านบนแล้วเนี่ย ก็จะมีเป็นแท่นใหญ่ๆให้เรากระโดดออกไป นี่ สวัสดีนาย นายหัวติดไฟไม่หยุดเลยนะ โอเค ไปเลย ฮึบ ฮึบ อึบ อันนี้คืออะไรคะเนี่ย โอ้โห เย่ ที่ไหนคะเนี่ย ที่นี่คือที่ไหน เฮ้ โอ้โห จำได้แล้วค่ะ ในมาริโอมันจะมีบนก้อนเมฆด้วยนะ อันนี้น่าจะเป็นด่านบนก้อนเมฆนะคะ โอเคค่ะ เราไปกันต่อเลย ฮึบ นี่ โอ้โห ทางบางมาก ค่อยๆเดินไปเรื่อยๆนะคะ ก็น่าจะพอมองเห็นอยู่นะ พอเห็นอยู่แหละ โอเค ไปเลย <laughs> ฮึบ นี่ อ๋อ นั่นไงต้นถั่ว ต้นถั่วที่มันขึ้นไปด้านบนเนาะ เจอแล้ว ต้นถั่ว ต้นถั่ว เอ๊ะ เราต้องไปทางไหนคะเนี่ย ลองไปทางต้นถั่วดูละกัน <laughs> โอเคค่ะ จากที่ดูที่แผนที่เนี่ย เราต้องไป โอ้โห เราต้องไป เขาเรียกว่าอะไรนะ เมจ เขาวงกตต่อ แต่ว่าเราต้องพ้นจากตรงนี้ก่อน ฮึบ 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 อึบ อึบ นี่ จะถึงแล้ว ถึงแล้ว ขึ้นมาแล้ว นั่นไงคะ แล้วก็ต้องขึ้นไปข้างบนอีกนะคะ เจอลูกศรชี้ขึ้นด้วย ไปเลย เฮ้ ฮึบ นี่ ขึ้นมาแล้วค่ะ ฮึบ ขึ้นไปอีก <laughs> อ้าว แล้วก็ลง เพื่ออะไรอะ ลงมาแล้ว มาโผล่อีกที่นึงแล้วค่ะ เอ๊ะ ที่นี่คือ เขาวงกตจริงๆด้วยนะคะ
นายเข้าไปที่เขาวงกตเลย เขาวงกตนี้น่ามึนมากเลย
โอ้โห มึนมาก เอ๊ะ เกตเดานะคะว่า ทางนี้ละกัน <laughs> ผิดค่อยเดินใหม่ละกันเนาะ ต่อกันเลย มันไม่สามารถที่จะขยายดูได้นะ มันโกงไม่ได้เลยอะ โอเคค่ะ เดินกันไปเรื่อยๆเลยนะคะ อย่าตันนะ อย่าตัน เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ฮึบ เฮ้ย ทางนี้ไปได้ เย่ ไปทางนี้ดีกว่า โอ้โห มีเป็นอะไรเนี่ย <laughs> ฉันขอหัวเราะเยาะเธอแป๊บหนึ่ง <laughs> ไอ้บ้า <laughs> ตันเลย <laughs> ลองดูทางนี้สิคะ เอ๊ะจะไปได้ไหมนะ จะออกได้ไหม เย้ ออกแล้ว ใช่ไหม ทางออกไหม โอเค ทางออกแล้วนะคะ ลูกศรชี้ให้ไปทางขวา โอเค เราไปเลย หุยเลิศนะออกมาเร็ว เก่งมากเลย โอเค ไปต่อกันเลยค่ะ อันนี้ลูกศรชี้ให้เด้งดึงขึ้นไปใช่ไหม ไป เราจะเด้งขึ้นไปนะคะ ดึง โอ้โห เราอยู่บนต้นไม้แล้ว โอเค ไปต่อกันเลย เอ๊ะ เราไปไหนต่อ ตรงไปทางนี้เลยค่ะ ฮึบ เรียบร้อย โอ้ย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 เอ๊ะนั่นเราขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะคะ ขึ้นไปทางต้นไม้ โอเคได้ โอ้โห แล้วอย่างไร กระโดดลงไป ฮึบ โอ้ยโอเค อันนี้เข้าไปทางนี้เนาะ แล้วก็ save ตรงนี้ ไปทางนี้ เอาแล้วคุณเดินกลับมาทำไมหรือ เดินกลับมาทำไม เอามันล็อก เอ๊ะ แล้วเราจะไปยังไงคะเนี่ย เขาเข้าไปไหนสิ เดี๋ยวดูตรงนู้นก่อนนะคะ เอ๊ะ มันมีทาง อึ๊บ เดี๋ยวนะ มันมีกุญแจหรือเปล่า เข้าไปดูด้านหลังแป๊บนึง เก็ตว่ากุญแจอยู่ข้างหลังนี่แหละ หุย นี่ไงเจอแล้ว โอเค ได้กุญแจเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปไขกันเลย เมื่อกี้ประตูสีแดงเนาะใช่ไหม ประตูสีแดง ได้ โอเคค่ะ เราได้กุญแจแล้ว โอ้ยอุ้ย เกือบโดนมันเลย ไขแล้ว ไปเลย ปีนขึ้นไปข้างบนเลยค่ะ โอเค คือกระโดดไปต่อเลย เอ๊ะ บล็อกมาริโอมีสีฟ้าด้วยเหรอ นี่ไงกุญแจ เอ๊ะ ฉันจะทายถูกไหม เกดลองริมสุดก่อนเลยนะคะ ไม่ใช่ และอันนี้ล่ะ ฮึบ ก็ไม่ใช่อีก ฮึบ เอ๊ะ ก็ไม่ใช่อีก อันนี้ล่ะคะ เอ๊ะ อันไหนนะ นี่เข้าเกือบหมดทุกอันแล้วหรือเปล่า เรียบร้อยเจอแล้ว อันนี้คือด่านผีใช่ไหม ฮิ โอเค เขาบอกให้เข้าไปหากุญแจอีกหรือเปล่า โอเค ลองเข้าไปดูนะคะ อันนี้ไขได้ไหมเนี่ย ไขได้ แล้วก็เจอกุญแจอีกอันนึงแล้ว เอ๊ะ เขาบอกว่าให้ teleport เหรอ โอเค เดี๋ยวจะหา teleport นะ มันจะขึ้นไปบนนี้ยังไงคะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึง มันต้องมีทางขึ้นอยู่แล้วล่ะ อีนี่ไง นี่ไง นี่ไง โอ้โห ทางขึ้นแบบใสๆนะคะ โอเค ได้เลย ฮึบ นี่ teleport โอเค ได้กุญแจสีเขียวแล้ว อึบ ไป save กุญแจสีเขียวก่อนนะคะ เรียบร้อย เย่ แล้วก็ออกมาแป๊บ นี่ โอเค กุญแจแดงเราได้เมื่อตะกี้แล้วเนาะ ไขก่อน แล้วก็เดี๋ยวลองเข้าทุกห้องดูเลยดีกว่าว่ามันคืออะไรนะคะ ห้องนี้คือ เฮ้กุญแจสีส้มเหรอ หรือว่ากุญแจที่เกดมีอยู่นั่นแหละ ก็ไม่แน่นะ โอเค ดูทางนี้กันดีกว่า อันนี้คืออะไรคะเนี่ยฮึบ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  เอ๊ะคืออะไรคะ ลองไปโดนมันสิ อ้าว ไม่ใช่ โอ้โห สวัสดีรุจิ โอเค ฉันไม่โดนนายหรอกไปกันเลยค่ะ <laughs> เอาหายไปแล้ว รุจิหายไปแล้ว เดี๋ยวลองขึ้นไปดูด้านบนดูนะคะ นี่ไงเราได้กุญแจสีเขียวมาแล้วนะ เดี๋ยวมันจะมีกุญแจสีเหลืองด้วยไขกุญแจสีขาวไปก่อน อันนี้คือกุญแจสีเขียวที่ต้องไขออกเนาะ อันนี้เกดว่าเข้ามาหากุญแจสีเหลืองใช่ไหม โอเค มันเป็นกระจกใช่ไหม มันจะค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงนะคะ ห้ามตายนะลูก เดี๋ยวดูก่อน กุญแจสีเหลืองอยู่ไหนเจอแล้ว เจอกุญแจสีเหลืองแล้วค่ะ เย้ เย้เย้เย้ โอเค ออกกันไปเลย ออกไปแล้วไปเข้าประตูเหลืองกันนะคะ วู้โอเคค่ะ ต่อกันเลย ออกสิลูก ออกสิ หาทางออกไม่เจอ <laughs> อย่าบอกนะว่าฉันหลงทางน่ะ นี่ เดี๋ยว เรียบร้อยกุญแจเหลือง ฮึบ โอ้โห อีมองหาฉันสิ เอ ที่นี่ที่ใหม่แล้ว โอเค ไปต่อกันเลยค่ะ เอ๊ะ เดินตรงไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ทางไหนเนี่ย ขึ้นไปทางนู้นหรือเปล่า โอเค ไปเลยไปเลย เย่ ดูซิเราถึงด่านไหนแล้ว โอเค ต่อไปที่จะไปเจอด่านภูเขานะคะ อันนี้เราต้องกระโดดเด้งดึงขึ้นไปก่อน ดึง โอ้โห ไม่สูง ดึง ดึง ไอ้บ้าไม่ขึ้นเลย ดึง ไอ้บ้าไม่ดึง อุ้ยอุ้ยอุ้ยเมื่อกี้ได้แล้ว เมื่อกี้ได้แล้ว ดึง เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้ได้แล้วจริงๆนะ ดึง ดึง เฮ้อ เฮ้ยได้แล้ว มาถึงแล้ว โอเคค่ะ แล้วก็ลงไปทางนี้เลย มีลูกบอลด้วยนะคะ เราต้องข้ามฟุตบอล ลูกบอลไปให้ได้นะคะ ไม่งั้นเราต้องไปเด้งดึงดึงดึงใหม่อีกทีนึง เรียบร้อย เจอจุด save แล้วค่ะ ใช่ไหมเนี่ย อันนี้จุด warp จุด save จุดใหม่นะคะ ก้อนขี้เหรอเนี่ย ตึงตึงตึง ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ก้อนอึ ไปเลยค่ะ ไปต่อกันเลย ฮึบมาริโอนี่ลำบากลำบนมาก ต้องใช้ปริศนาไทย โอ้โห เยอะมากเลย เอ๊ะ อันนี้เราขึ้นไปทางนี้ได้ไหมคะเนี่ย โอเค ได้แล้ว ไปเรื่อยๆเลยค่ะ ฮึบ นี่ขึ้นไปทางนี้ โอเค อันนี้เราจะปีนเขากันนะคะ แล้วด่านต่อไปเนี่ยเป็นด่าน jungle ก็คือเหมือนในป่าอะไรอย่างเงี้ย โอเค ไม่เป็นไร ค่อยๆไปเราไม่รีบ คลิปเราจะยาวไปกว่านี้ก็ไม่ได้นะ <laughs> ไปตะกันเลย วู้วู้โอเค ฮึบ ฮึบ ห้ามโดนน้ำใช่ไหมเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราจะค่อยๆรอด้านข้างไป ค่อยๆรอไป ไปแล้ว เดี๋ยวเราต้องปีนไปข้างบนแน่ๆเลย เกดว่า เจออื้ออีกแล้ว <laughs> ไปเลย ไปเลย ฮึบ ทางไหนต่อคะเนี่ย นี่ไง นี่ไงเจอแล้ว วู้ วับมาแล้ว โอ้โห นี่คือต้นถั่วใช่ไหม เราอยู่ข้างในต้นถั่วยักษ์แล้วนะคะ เดี๋ยว save ตรงนี้แป๊บหนึ่ง เรียบร้อย ต้นถั่ว อ้าย อ้าว ร่วงน้ำ ร่วงน้ำไม่เป็นไรเหรอ อ้าว เป็น <laughs> โอเค ฮึบ อึบ อุ้ย โอเค เรียบร้อย อ๋อ อีต้นนี้มันเป็นแค่แบบว่า โปร่งใสธรรมดาให้เราแบบกลัวๆไปอย่างนั้นน่ะ ฮึบ โอ้โห อุ้ย เข้าใจละ เราจะต้องบิดกล้องให้มันไปตาม โอ้โห เลิศอะ ชอบ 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 โอเคค่ะ ไปต่อกันเลยดีกว่า ฮึบ โอเค นี่ โอเค ฮึบ เย่ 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 เจอจุด warp แล้วนะคะ จุด teleport มาแล้ว โอ้โห นี่เมืองหิมะใช่ไหม โอ้ สวยจังเลย เดี๋ยวไปหาพี่ snowman ก่อน พี่ snowman สวัสดี ยินดีที่รู้จักนะ
สวัสดี สวัสดี รีบไปได้แล้วที่นี่มันอันตรายมากเลยนะ
โอ้โห รีบไปได้แล้วนะคะ เอ๊ะ เราต้องไปทางไหนคะเนี่ย อันนี้จุด save นะ เดี๋ยวเรา save ก่อนดีกว่า โอเค พี่ snowman ขอกำลังใจหน่อย
สู้ๆนะ สู้
ๆ อ๋อ นี่ไง อีนี่มัน โอ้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  อีที่มันเป็นดอกไม้มีงับงับเราได้นะคะ เราจะต้องหนีมันไป ว้าย <laughs>
โอ้ยไอ้บ้า พี่ snowman ไม่เห็นให้กำลังใจเลย เฮ้ย เกือบตายเลย
เราต้องเหล่ให้ดีๆแป๊บหนึ่ง ตรงนี้รอดนะคะ แล้วก็ ตรงนี้รอด เดี๋ยวนะ นี่ตรงนี้ เดี๋ยวเราไปทางนู้นดีกว่า
โอเค ไปเลย วู้ พี่ snowman ไปทางไหนต่อ ทางขวา
ไม่เชื่อหรอก ทางซ้าย <laughs> เอ๊ะ ข้างบนน่าจะเป็นจุด save หรือเปล่า ไปทางนี้ดีกว่า อู้ มีสไลเดอร์ด้วย ไปเลยค่ะ วู้ฮู้ โอเค โอ้โห หนาวมากเลยนะที่เนี่ย
ที่นี่พี่ลิงหนาวมากเลยนะ รีบไปเถอะ
อะไรเมื่อกี้ก็ร้อน
ก็ตอนนี้มันหนาวนี่นะ
อันนี้เรากลัว โอ้โห เกดกลัวกลิ้งนะคะ เกดต้องกระโดดไปเรื่อยๆ ไม่งั้นหนูนั่นไงมันจะกลิ้งแน่ๆเลย อึ๊บ โอเค ไหลไปเรื่อยๆ ให้มันไหลไปเองก็ได้ อ่ะ เฮ้ย เกือบร่วง ร่วงราง เรียบร้อย เจอจุด save แล้วนะคะ อันนี้จุด warp ใช่ไหม ฮึบ นี่ เย่ โอ้โห ขับรถ ไม่ชอบเลยอยากขับรถเนี่ย ไปเลยค่ะ เอ๊ะ ทำไมนั่งทางนู้นล่ะ โอเค ไปเลย วู้ฮู้ อ้าวไม่ขยับเลยอะ ขับไม่ได้เหรอคะ ไม่เป็นไร งั้นเราค่อยๆเดินไปดีกว่าเนาะ ได้ ค่อยๆเดินกันไปดีกว่าค่ะ เอ๊ะ อันนี้เป็นด่านอะไรเนี่ย มีดวงดาวเต็มไปหมดเลยนะคะ น่าจะอยู่บนอวกาศหรือเปล่า โอเค ถ้าทางมา โอ้โห <laughs> รถมันขยับไม่ได้อะเมื่อกี้ เดินเอาก็ได้เนาะ ไม่รีบไม่ร้อน โอเค โอเคค่ะ ตอนนี้เกดก็เดินมาจนจะถึงเส้นชัยแล้วนะคะ เดินมาไกลมาก โอเค เรียบร้อยถึงแล้ว มาถึงจุด teleport แล้วนะคะ วับ โอ้โห เฮ้ย ตรงนี้ใกล้จะถึงบอสแล้วใช่ไหมอะ เดี๋ยวดูก่อน ใช่แล้วค่ะ ใกล้จะถึงบอสแล้วนะคะ โอเค ไปกันเลย โอ้โห ทางหายด้วยนะคะ นี่ไง นี่ไง อีวงไฟอันนี้ล่ะ ที่ในมาริโอเหมือนเด้เลย นี่ไง โอ้โห โอ้ย โอ้ย โอเค โอเคค่ะ ค่อยๆข้ามไปเลยนะคะ ฮึบ อุ้ย เกือบร่วง อึบ อึบ นี่คืออะไรคะ ปีนขึ้นไปเลย เดี๋ยวเราจะไปผ่านอีวงไฟมรณะตรงนั้นแล้วนะคะ เฮ้ นี่ไง โอ้โห มันบั๊กหรือเปล่า ทำไมมันถึงได้ใช้ขนาดนี้ ว้าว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  โอเค เราไปอยู่ตรงนี้แป๊บหนึ่ง <laughs> โอ้โห โอ้ยตายแป๊บ ตายแป๊บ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  โอ้โห ต้องเดินใหม่เลยใช่ไหมเนี่ย ได้ไม่เป็นไร ไปต่อเลยค่ะ เอ๊ะ ตรงนี้เมื่อกี้เราผ่านได้อย่างไรนะ ฮึบ เรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวปีนขึ้นไปด้านบนใหม่นะคะ เราจะไปอย่าง slow life เราจะเป็นสล็อต วันนี้เราจะเป็นสล็อต โอเคค่ะ ค่อยๆขึ้นไปเลย โอ้ย ไม่น่าเลย ตึ๊ดตื้อดื้อ มาแล้วค่ะ มาแล้ว เดี๋ยวให้มันไปฟรูโอเค ตรงนั้นนะคะ ตืด โอเค ผ่านเร็ว ผ่านเร็ว save ก่อน save ก่อน โอเคค่ะ ตรงนี้คือจุด save อีกที่หนึ่งนะคะ โอ้โห ระเบิด ระเบิดมา ระเบิดมา วิ่งหนี วิ่งหนี ระเบิด โอเค เดี๋ยวรออันนี้ไปแป๊บหนึ่งนะคะ โอเค เรียบร้อย แล้วก็ทางนี้นะคะ ให้มันไปก่อน แล้วเราค่อยเดิน โอเค โอ้โห ทางเดินก็ ล่วงหล่นมาก อึ๊บ โอเค ค่อยๆกระโดดกันได้ก็ได้ แล้วต้องไปทางไหนคะเนี่ย โอ้โห ลูกปืนใหญ่มา ทางนู้นหรือเปล่า ไม่ใช่นะ มีลูกปืนใหญ่ด้วยนะคะ โอเค เราต้องหลบด้านข้าง มาเร็ว มาเร็ว ลูกปืนใหญ่มาเร็ว โอเค เราไปตะกันเลย ฮึบ นี่ เดี๋ยวเราหลบตรงนี้แป๊บนึง แล้วเข้าไปในปืนใหญ่เลยเหรอคะ เอ๊ะ เกดว่าไม่ใช่นะ เดี๋ยวขอซูมออกแป๊บนึง เอ๊ะ น่าจะขึ้นไปทางเรือนะคะ แล้วก็กระโดดออกมาทางนี้เพราะว่าเจอจุด teleport ตรงนี้แล้ว เดี๋ยวให้มันไปอีกอันหนึ่งก่อน โอเค ขอโทษนะฮึบ โอเค เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ขึ้นเรือไปเลย เราจะเป็นไททานิกสุดดีแจ็ค แจ็คอยู่ไหนอะมาหาฉันที
แจ็คตายไปแล้ว แก่แล้วตายแล้ว
โอเค <laughs> จุด teleport จุด warp ปู้อ้าว ไม่ teleport ละตรงไปหรือเปล่าคะเนี่ย นั่นไง โอ้โห เราเจอแล้วนะคะ เฮ้ มองซ้ายมองขวาแป๊บหนึ่ง โอ้โห บอส บอส มีบอสนั่นเอง เอ โอเค เราจะ เดี๋ยวให้อันนี้มันไปแป๊บหนึ่งอึบ อึบไอ้บ้า เฮ้ย โอ้โห น่ากลัวมาก โอ้โห มาเร็ว โอ้โห นั่นไงคือบอสใช่ไหม ว้าย โอ้โห แป๊บนึงนะคะ เจอบอสแล้วนะคะ โอ้โห ฉันจะทำยังไงกับแกไอ้บ้า ว้าย ว้าย ผ่านเร็ว เย้ โอเค เรียบร้อย หันไปดูแป๊บ เอาหันไม่ได้แล้วนะคะ เรียบร้อยแล้ว เรากลับมาที่เส้นชัยแล้วนะคะ โอ้โห เดี๋ยวขอไปเอานี่ เหรียญ
เกียรติยศ
เอาให้หมด อะไรบ้าง อันนี้เป็นน้องหมีนะคะ เอามากอดเฉยๆ โอ้ใครยิงฉันเนี่ย อ๋อ <laughs> โอเคค่ะ เกสก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เกสด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย